สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
วันนี้มากินซุปเปอร์ตีนไก่นะครับทุกคน เดี๋ยวพามากินตีนไก่กับสาวโอนะช่วงพักเที่ยง กินซุปเปอร์ตีนไก่แบบเกาหลีนะครับ สูตรใหม่ <laughs> ห่อเมี่ยง
มันกระดูกนั่นนะ
มีกระดูกฉันไม่มีลูกชิ้นไง ห่อลูกชิ้นนะ
แกะไม่หมดนะคะมันกระดูกบ้าง
แกะครึ่งนึงนะ
พริกใหญ่พริกยาว นะคะ หวาน
เผ็ดแน่นอน
หวาน
เมี่ยงตีนไก่ ง่ายๆก็ตำตีนนะครับ ตำตีนกินกับผักสลัด
แต่เรายำเอานะ
ห่อตีนนะทุกคน
กินกับหอมหอมแดงอร่อย
เหรอ
หอมแดง เข้ากันเลยมันต้องยำแต่หอมแดง เอ้ย มือไม้อ่อนแรงค่ะหิวข้าว
ตีนอวบๆไปนะทุกคนนะ แบบ ซั่วแบบปลาร้านะ ปลาร้าโหน่งมาก ปลาร้าแบบโหน่งๆนะ
ปลาร้าอีพิมพ์ค่ะ ปลาร้าแม่อีพิมพ์ อร่อย เอามายำพวกนี้อร่อย อร่อยอะพริกนะ
กินทั้งกระดูก เดี๋ยวเข้าไป
อีกสักพักมือก็จะจกตาค่ะ <laughs> แซ่บกินมะนาวก็แซ่บ น้ำมันอร่อย
นัวมาก
น้ำนัวมาก
เราได้ใช้มือนะชิ้นเนี้ย คือมันเปื่อยแล้วนะทุกคน มีลูกชิ้นด้วยนะ
แซ่บเด้อค่ะพี่น้อง กินอยู่สองคน
ห่อลูกชิ้นเหรอ เอาเสียงอะไร
อะไร อะไรมัน
ครับ
อร่อยค่ะ
โอ้น้ำ
น้ำมันรสน้ำมันเฮีย
ขออนุญาตไปโซยต่อนะทุกคนน้ำใจใหญ่ครัวสวีเดนนะครับ ฝาก กดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ กินแซ่บแซ่บนัวๆวันนี้นะครับต้มตีนไก่เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ
สวัสดีค่ะ